สบายดี
สบาย
โดยสบายดีสาวลอยเนาะ
โดยสบายดี
อ่า ในยามเที่ยงๆ
โดย
มาทันเพิ่นกินข้าวพอดีเนาะทุกคน
โดย <laughs> กินข้าวก็ยังมีอิ่มซ้ำเนาะ
<laughs>
อิ่มแล้ว
อิ่มอยู่บ่
โดย
ได้หยังกิน
เดี๋ยว
ก็ลวกหมี่
อืม
อืมโลมีบ่
อาหารประจำเนาะ อาหารประจำว่าซั่นซะ <laughs> แม่นไผก็กินแบบนั้น
อาหารหลัก โดยเพราะว่ามันก็เฮาไม่มีอันกินก็อาศัยว่าโละมีให้เรากินเนาะ
แบบมันง่ายดีนะ
มันง่ายดีมันสำเร็จรูป <laughs> เครื่องปรุงก็มี
ง่ายแล้วก็ อ่า อิ่ม คุ้มกับเงินหั้นนะเนาะทุกคน <laughs> ก็พอได้แก้ไขอยู่
<laughs> ก็คุ้มอยู่ ห่อหนึ่งก็สี่พันแล้วเนาะ
อืม
มีอันเวียดนาม
ห้าพันแล้วอยู่บ้าน
อื
แม่นบ่อืม
มอืมๆ สิบบาทห่อละสิบบาทเลยเนาะ คือมื้อนี้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
บ่ บ่ได้ไป
พักจนกว่าสิเฮ็ดงานดองแล้วพู้นบ่
โดย แม่น
อ๋อ
ผักมาเนี่ยโดนแล้วเนาะ
โดนแล้ว
จนจะเข้าเป็นเดือนแล้วบ่จ๊ะ
ก็ประมาณนั้นแหละ ตั้งแต่ปีใหม่พู้นล่ะ
อืม
<coughs> เจ้าของเพิ่นก็บ่ได้โทรนำบ่
ก็บ่ได้บอกเพิ่นแล้ว เพราะว่าคาเวียก
อืม
คันสิไปก็แบบมันนั่นก็เถอะ
กระเทินเนาะ
อืม อือ ๆ คือแจ้งแล้วก็บอกเพิ่นคักแน่เนาะ เพราะว่างานที่เราเฮ็ดนี่ก็เป็นงานเหมา
โดย
โดย แม่นแหละ
<laughs> งานเหมาเด้ทุกคนเลย
ถ้าเราเฮ็ดได้หลายเราก็ได้หลายเนาะ
บ่แต่ว่ามันก็ หลายอยู่ในนั้นก็ แต่ก็บ่ปานใด แบบว่าเฮ็ดให้เพิ่นก็หลายอยู่หั้นนะ
อืม
อืมยังมีคนอยู่บ่ซะเจ้าผักนี่
บ่ ก็บ่ได้มี มีแต่สองอ้ายน้องได้เฮ็ดหั้นนะ
อืม
อืม
แต่ว่าเฮ็ดไว้หลายแล้วหั้นนะ
อืมมีสต๊อกเนาะอ้าวคือว่าเห็นอยู่ผู้หญิงคนหนึ่งอะนะอยู่ในนั้นน่ะมีแม่นบ่
โดย บ่ แบบเฮ็ดหน้าที่ไผหน้าที่มันหั้นนะ แบบว่าเพิ่นก็แต่ง
อืม
อืม
อืมน่า
คือสาวลอยนี่รู้ว่าสิหยุดงานโดนก็เลยแบบว่าเฮ็ดสต็อกไว้ เฮ็ดสต็อกไว้หลายๆเนาะ ในหน้าเวียกของเราประมาณนี้
โดยแม่น
โดย
เออ คือเวียกแต่เวียกแต่ละอย่างนี่เป็น เป็นคนละอันคนละอย่างกันเนาะ
โดยแม่น
เจ้านี่เจาะแบบว่ารูเตา
ลูกเต้าแต่
ลิ้นเต่าหั้นนะ
อืม
โดย
อือๆ
เป็นคนละหน้าที่หั้นนะ
อืม <laughs> ใกล้แล้วบ่ดองนี่ค่ะ
อืม
ยังจักมื้อ
ก็ใกล้แล้ว
เบิดเดือนนี้บ่
เดือนเจ็ดค่ำเดะ
เจ็ดค่ำ
โดย
มื้อเจ็ดค่ำ
ออกใหม่เจ็ดค่ำ
อืมแต่มื้อนี้ก็เก้าค่ำบ่เห็นเขาเจ้าขายคันมาเบงเนาะแต่ก็เป็นเดือนหน้า
อืม อืม
มื้อนี้สิบสามแล้ววะ
แม่นบ่
สามค่ำ
คือเห็นเขาเจ้าว่าเก้าค่ำนี่แม่นเนาะซะเออมื้ออื่นศีลใหญ่ประมาณนั้นเนาะ
โดยแม่นสิ้นดับเดะ
พอเห็นเขาเจ้าขายคันมาเบงหั้นนะ
โดย มื้อสิบสี่ ค่ำสิบสี่
อืมก็นับหนึ่งใหม่เนาะ
โดย
อืม
คันถามเรื่องอัน อิหยังเกาะ คำคิมนี่บ่รู้ได้นี่ <laughs> แล้วเลย
ก็งมไปนี่แหละเนาะ
<laughs> โดย นี่ก็ถามแม่เพิ่นหั้นแหละ เลาก็รู้
อืม
อืม
กะเกียมเครื่องของเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
โดย
อืม คือสามีเพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันนี่บ่
บ่ คนละบ้านนะ
อืม <laughs> ใกล้แล้วเนาะ ใกล้สิมีงานมงคลเกิดขึ้นแล้วทุกคน
โดย
โดย
อ่า คือมื้อนี้ลูกสาวไปไสมื้อนี้
นอนนำ
นอน
นอน
โดย เพิ่นน้องก็ขึ้นมาแต่วัดกับป้าเพิ่น
อืม เพิ่นเซาแล้วบ่เป็นไข้นะ
อืม
เซาแล้ว
โอ้ อ่า
อืม
คือมื้อนี้ทางสาวเปียงก็ได้เอานมมาฝากเนาะ
โดย
สองแพ็คทุกคนเลยก็เป็นอ้ายฮักอยู่ฝั่งไทย เพิ่นฝากนมมาให้ลูกสาวเพิ่น <laughs> แต่ว่าลูกสาวเพิ่นก็นอนบ่ได้เอามาเข้ากล้องนำดอกเนาะ
โดย
โดย
อ่า เห็นความน่ารักก็เลยเอ็นดู
ก็เลยพานมมา
ก็เลยฝากนมมาให้กินว่าซี้ซะ
สองแพ็กเนาะ
โดย นมเด็กกะซอยเนาะทุกคน อ่าสลอย
โดย
โดย เข้าใจ
อ่า แพ็คหนึ่งเนาะยังอีกแพ็คหนึ่ง
นอนด้วยกันก็ได้
อ่า โอเค อ่า นี่ครับเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> ปรุงลงก่อนนี้
โดย
<laughs> เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย
อืม ก็คือเว้าหั้นแหละเพิ่นเอ็นดูในความน่ารักของลูกสาวของเพิ่นเนาะ
โดย
อ่า หลังๆนี่ออกคลิปนำแม่ดุ <laughs> หลายคนก็
อยากไปไทยแม่
นั่งตะงอกอยู่เนาะ
คือสิเห็น แม่น
เพิ่นก็สิเข้ากล้องนำแม่
อืม ก็โอเคเรามีแต่เราก็มอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิให้ทางสลอยขอบใจอ้ายเพิ่นเนาะเล็กๆน้อยๆค่ะ
โดย
โอเค
ก็โดย ก็ขอขอบใจอ้ายทางฝั่งไทยเนาะ ที่มีน้ำใจฝากนมนี่ล่ะมาให้เล็กๆน้อยๆก็ขอบใจหลายๆ
โดย โดย
โดย
เราก็เฮ็ดหน้าที่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ
โดย
แล้วเป็นแนวใดเรื่อง อ่า ต่างๆ <laughs> ผู้บ่าวผู้แพรว
ก็ ก็แบบคุยๆหั้นล่ะ
มีเข้ามาหลายอยู่บ่ช่วงนี้
อืม
ก็บ่ได้ค่อยมีเดะ
โอ้ คือเราออกช่องตลอดนี่ก็ว่าสิเข้ามาหลายนี่ก็บ่มีเนาะ
โดย แบบมีแบบแชตหั้นนะ ส่วนหลายแบบแชตมา
อืม อือฮึ
แชตมาก็แบบคันตอบก็ตอบไปแล้วเพิ่นโดนโดนเพิ่นจั่งแชตมาอีกเทื่อหนึ่ง
โดย <laughs> เวลาว่างบ่ค่อยตรงกันเนาะ
โดย
ส่วนหลายนี่สิเป็นหนุ่มฝั่งไทยบ่
ก็มีทั้งฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งลาวหั้น
อืม
แบบต่างประเทศอยู่เมืองนอกเมืองนอกอเมริกาบ่นี่บ่มีบ่
บ่นะ
อ๋อ ยังบ่ ยังบ่เคยลมเนาะ
โดย
<laughs> ต่างประเทศนี่ก็จะเป็นหนุ่มไทยไปอยู่อเมริกาเนาะบางทีก็หนุ่มลาวไปอยู่อเมริกาซื่อซื่อ
โดย โดย ก็มีหลายอยู่
อืม <laughs> โดย แล้วมื้อนี้ก็คือ อั่น ลูกสาวลงวัด แต่เก่าหั้นเจ้าลงบ่
บ่ แต่เก่าอีแม่แบบเพิ่นลงไปรวมหั้นนะ ลงนำป้าเพิ่น
อืม อือ ๆ มื้อนี้ก็คือบ่ได้มีวางแผนว่าสิ
ไปซื้อเครื่องมากะเกมหั้นบ่
โดย ซื้อกระสอบกระซาม ซื้อกระโตกนะ
อืมแฮงหลายเลยเนาะ
โดย มาเฮ็ดพาข้าวเด้
แบบ
เพราะว่าสิบหกพาเด้
อ้าว
ย้านมันบ่พอ
อ่าจ้ะ
มีเอ็ดผ้าขาวอีกสิบหกผ้า
โดย
อืม
เอา เอาอันแต่เมือพู้นเด้
เออแต่งมือเฮือนย่า
เออ
โดย ก็เลยเฮ็ดสิบหกพาแบบเป็นฮีตเพิ่นนะ
อืม อืม
แต่งขอเมือพู้นเนาะ
โดย
โดย
คือ อั่น ค่าดองแพงบ่
ประมาณสี่ สามล้าน
สี่สิบสามล้าน
โดย
อืม
กินควายเลยเนาะ
ประมาณ
โดยกิน
แต่งมือพุ่น <laughs> เอาไผมือเฮือนกินควายคันอันเอา
เออ ป๊าดโต
คันมาสู้แล้วกินโง่เนาะ
โดย แม่น
<laughs>
เออ นี่ฮีตผู้ไทยเนาะ แม่นบ่
โดย
เออ
เพราะว่าคันถ้าเรามาสู่เมแหละเพิ่นจะกินโง่หั้นนะถ้าเราอั่นมาอยู่เรือนเพิ่นเราจะกินควาย
โดย แม่น
อืม <chuckles> ฮีตผู้ไทยเนาะ นี่เนาะ
โดย
ป๊า ล้มควายเลยบ่อันนี้ค่ะ
โดยแม่น
ควาย
แต่ว่ามันก็หลายอย่างได้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้สู้เอาแน่แหล้วเนาะ แต่กี้มันแฮ่งหลายเดะ
โดย
อืม ตอนนี้หาอนุโลมแหน่แล้วเนาะ
โดย แม่น
ก็เลยยังเหลือแต่ส่ำนี้
โดย
ว่าซั้นแฮ่งหลายกว่านี้แม่นบ่
แฮ่งหลายเขาว่า
<chuckles> สี่สิบปลายล้านกับ อ่า ล้มควายเนาะ มื้อจัดงานก็คือล้มควาย
โดย
ฆ่าควายหั้นแหละทุกคนเลย คือควายนี่ก็ใช้ในการแบบว่าเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่หั้นแหละเนาะ ความหมายก็คือ
โดยแม่น
เออ ฆ่าเฮ็ดกินในงาน จึงฆ่าควาย ฆ่าแต่ควายบ่หรือว่าฆ่าทั้งควายทั้งงัว
บ่ค่ะ ควาย
เพราะว่าอั่นก็ฮีตเพิ่นก็ก็ควายอยู่แล้วเนาะ
อืม
โดย แม่น
คันถ้ามันมีโพงมีพอก็ต้องเอางูตื้มก็ได้แบบนี้หั้นนะ
แต่ว่ามันก็คือสิพออยู่ดอก โตบักใหญ่หนึ่ง
ควายเถิกบ่
โดย แม่น
ก็ตัวบักใหญ่ คือสิเชิญคนหลายอยู่ซั้นเนาะ
ก็บ่ปานใดดอก
อืมแต่ว่าก็เป็นนำฮีตเนาะ
บ่
โดย แม่น
อืม
เพราะว่ามันก็เป็นคู่กันแล้วเดะ มันมีแบบควายเป็นควายตายเดะ
อืมคันถ้าโง่ก็โง่เป็นโง่ตายเนาะคันถ้ามาสู่เมหั้นนะ
อั่น คือแต่งเมือนี่ก็สี่สิบล้านนี่ก็ถือว่าโอเคเนาะ สี่สิบปลายล้านนี่ก็ถือว่าธรรมดาเลยทุกคน เพราะว่าแต่งเอาไผเมือเรือนเนาะ <chuckles> ปกติห้าสิบล้านคันว่าเอาไผเมือเรือน
โดยขนาดแบบว่าบ่ได้เอาเมือเรือนก็ยังประมาณห้าหกสิบล้านเนาะ
โดย
ก็ยังมีเนาะ
อืม แม่น แต่ว่านี่ก็คือเว้าหั้นแหละ เพิ่น เพิ่นขอกันแล้ว แล้วไปหาเงินเนาะ
โดย แม่น
เออ คันเราสิเอาหลายก็เบิ่งตามกำลังเขาอีกนะ <chuckles>
คุมื้อนี้ควายก็แพงแล้วเนาะ
โดย แม่นละ แพงกว่างัวอีกจั่งเท่าใด
เฮ็ดซองบ่ เฮ็ดซองเอาบ่
บ่ได้เฮ็ด แบบทางพู้นเพิ่นเฮ็ดหั้นนะ
โอ้ อ้าวทางนี้เฮ็ดเป็นประมาณใดซะ
ทางนี้นะ ผูกแขนซื่อๆแล้วแล้วก็เราก็แห่เมือพุ่น
ก็แบบผูกแขนนี่แหละแต่ว่าทางแห่ไปพู้นแต่ทางพู้นน่ะเฮ็ดบัตรเชิญ
อ๋อ
เพราะว่าก็คล้ายคลึงกับทางแม่หญิงหั้นแหละคันถ้าผู้ชายมาสู่เราเราอยากเฮ็ดบัตรเชิญก็ได้แบบนี้หั้นนะ
โดย โดย แม่น
เพราะว่าเพิ่นมากินทางเราเด้คันถ้าว่าเพิ่นเอาเรามือเฮือนเพิ่นก็รับบัตรเชิญทางเพิ่นแบบนี้หั้นนะ
โดยแม่น เพราะว่ามันยากหั้นนะ คันสิรับทั้งสองเพิ่น
เนาะแบบว่าคนเราก็ไปพุ่นแล้ว
โดย แม่น
เพราะว่าทางฝ่ายหญิงก็ต้องไปพุ่นเนาะมีแต่อยู่ตอนผูกแขนซื่อๆ
โดย อยู่ผูกแขนประมาณเก้าโมงนี่ล่ะ แล้วก็แห่ไปพู้น
ก็ไปกินอยู่พุ่นยาวเลย
โดย
ทางนี้ก็แบบไม่มีคนเนาะแบบเราไปพุ่น
โดยก็มีแบบเล็กๆน้อยๆอะ คันสิมีก็เพราะว่าเนาะ เพิ่นก็มาตอนเช้าแล้วแล้วก็ไปพู้น
เราเอ็ดไปเลยก็มีหลายเพราะว่าคนเราไปพุ่นเราไปเอ็ดบ่อนเดียวว่าแล้วก็เนาะ
โดย แม่น
คืองานผู้ชายหั้นแหละมาแต่งเราก็เพิ่นแห่มาแล้วก็มากินทางนี้
โดย
ก็มีแต่ว่า อั่น จัดตอนเช้าซื่อซื่อเนาะ ทางฝ่ายหญิงนี่ค่ะ
โดย
ผูกแขนน้อย
โดย
แค่น้อยแล้วก็
หรือว่าผูกแขนใหญ่ <chuckles>
ก็ ก็สิว่าน้อยมันก็บ่น้อยเนาะ <laughs> จนสิหมด
โดย
อืมเกือบเบิดบ้านบ่ส่วนนี่
บ้าน โดย แม่น
อืม คือเล่าปากต่อปากว่าซั้นซะเนาะ
โดย
โดย
คือเราไปนี่เราก็เว้าแบบเล่าเอา
หรือว่า โดย
โดยแม่น
อ่าทางฝ่ายชายนี่ก็สิเป็นแบบว่าบัตรเชิญเอาเนาะ
โดย เพิ่นก็แบบบัตรเชิญก็คือเรานี่ล่ะ
อืม
เชิญแล้วก็เล่าไปนี่ล่ะ
โดยเอาแต่เพิ่นคนที่อั่นเพิ่นจะได้เนาะว่าแล้ว
อืม
โดยแม่น
ก็บัตรเชิญก็
แบบมันไกลหั้นนะ เพิ่นก็แบบเชิญเอาแบบนั้น
โดย โดย
โดย <chuckles>
แต่ผ้าเบิ่งนั่นน่ะจกเอาบ่หรือว่าเบิดบ้านนี้
บ่ ก็แบบจกเอา แต่ว่าทางนี้ ทางนี้น่ะเอาหมด
อืมแบบว่า
อืม
ว่าแล้วก็คนรู้จักเนาะทางนั้นน่ะ
โดย แม่น เพราะว่ามันก็สิไปหมดก็คือสิบ่แล้วอีก
เขาก็ต้องจกเอา เนาะ
โดย เพราะว่ามันหลายเดะ สิเข้าแถวบ้านค้อบ้านโคกแหน่เดะ
อืม
อืมแบบเราคนรู้จักหลายเนาะ
โดย
คันเรามีฮอดเพิ่นมีแล้วอี <laughs> ตามฮีตเพิ่นนั่นแหละ
ต้องได้เชิญ ต้องได้เล่าเบิดเนาะ คนที่รู้จักหรือ
โดย
แม่น
ว่าสนิท <clears throat> ถ้าว่า คือว่าแล้วบางทีก็ลืม <chuckles>
โดย มันก็ ก็สิมีอาจสิมีลืมแหน่หั้นล่ะ
แม่น เออ คนมันหลาย อีกอย่างมันก็ชุลมุนเนาะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หั้นนะทุกคน
โดย
นี่คือแต่งเมืออยู่พู้นแล้วก็แบบเพิ่นเป็นลูกชายหล้าบ่ คือว่าแต่งเมืออยู่พู้น
โดยแม่น ลูกชายหล้านั่นก็
เอ
ทางเจ้าเดซะน้องนี่
นี่ก็ลูกสาวหล้า
อ
อืมลากับลาเนาะ
โอ้
โดย
<chuckles> เออหาก
ทีแรกก็ว่าบ่ให้เมือ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นมักกัน แม่เขาว่าบ่ให้เมือเลาว่า
อืม
เพิ่นอยากเมือเฮ็ดได้ซะก็ตามใจลูก
เออ
เลาก็ให้เมือ
บัดนี้ทางทางอยู่นำแม่นี่พี่ได้จะอยู่เฮือนนำแม่
อือๆ
มีแต่เอื้อย
เอื้อยกับสาวลอยเนาะ
เอื้อยกับเรานี่ล่ะโดยแม่น
แต่ยังไม่ออกเหือนบ่เอ่ยน่ะ
ยัง ยังบ่ทันออกอะ
น่าจะเป็นสาวลอยนี่บ่จักอยู่นำแม่
อืม
<chuckles>
จั่งว่าอาจสิบ่แม่นดอก ย้านลาวพู้นแหละสิได้อยู่
เอ่ยกกบ่นั่นน่ะ
แม่นบ่
บ่ ก็บ่ได้กกดอกแบบกลางกลางหั้นนะ
ยังมีเอ่ยอีกบ่
อืม
โดย
เอื้อยคนที่ทันได้แต่งดองคือสาวลอยนี่มีจักคนอะ
อืม
มีสอง มีผู้อยู่นี่กับผู้สิไปกรุงเทพนี่แหละ
อืม เป็นสอง
โดย แต่ว่าผู้นี่หั้นก็ทาบทามแล้ว แต่ว่าเดือนสี่พู้นอันนี้
อืม
อืม
ยังอยู่สองคน แสดงว่าไม่มีอ้ายบ่
บ่ แบบมีแต่ว่าอ้ายน่ะเอาลูกเอาเมียมาละ
ป้า อืม
แบบไปอยู่นำลูกเมียมาแล้ว แบบโดนโดนพู้นล่ะ มีเวียกพู้นล่ะจั่งแบบจั่งมาพ้อกันเทื่อหนึ่ง
อืม แสดงว่าเฮือนเพิ่นก็มีแต่ลูกสาวเนาะ
แม่นลูกสาวเบิดเลยเรือนเพิ่นน่ะ
โดย
โดย
<chuckles>
คนที่ไปเอาโพก็คือลูกสาวหล้าอีเนาะ
อืม
โดย
อือ ๆ บัดคนที่สิได้แต่งดองแบบว่าเป็น เป็นแบบใดวะ แบบว่าคนรับรู้อะนะเนาะ
โดย
ก็บ่ได้มาอยู่เรือนซ้ำ ลูกเขยก็
เออ
<chuckles> กายหั้นเพิ่นก็ทันได้แต่ง หากะทาบทามเดะเนาะ
โดย
ก็อาจจะยังบ่มีผู้ชายมาอยู่เรือนตอน มีแต่ลูกสาวล้วน
โดย
แต่งไวไวนี่ก็คือไปอยู่เรือนเพิ่น
โดยแม่น
โดย
<coughs> ลูกชายหล้าก็ต้องแบบว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะ
โดย
อืม
ก็ทางนี้ก็ลูกสาวหล้าก็ต้องอยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แต่ก็เพิ่นฮักมักกันแหล้วเนาะ ก็เป็นไปไม่ได้ก็
โดยแม่น แบบทางนั้นก็บ่อยากมาหั้นนะ ก็มันก็เลยยาก
อืม
ทางนั้นก็ว่าบ่มีคน ทางนี้ก็คือกันแหละว่าบ่มีคนก็เฮ็ดได้ซะ เขาอยาก เขามักกันหั้นนะ ก็ให้เขาเจ้าไปอยู่นำกันแล้ว
ก็ก็ยังไคแน่ว่าทางนี้ไม่มีขนแต่ก็ยังมีลายขนอยู่หั้นนะ
ตามใจบ่
โดย แม่น แต่ทางนั้นเพิ่นมีแต่มีอยู่มีลูกเพิ่นแล้วก็ แต่ว่าบ่มีผู้หญิงหั้นนะเพิ่น
อืม มีแต่ผู้ชายแล้ว
อยู่พู้นบัดมีแต่ผู้หญิง
ชาย
ผู้ชาย
เออ ผู้ชาย
โดย
แล้วเพิ่นจะได้เมือ
โอ
เอ้ อปันกันนั่นแหละเนาะ
โดย
<laughs> ทางสาวลอยนี่ก็ผู้หญิงหลาย
คือคือกันแท้เนาะบัดนี้
โดย
โดย
อยู่ทางนี้มีแต่หญิง อยู่ทางนั้นมีแต่ชายบัดนี้
โดย มันก็เลยแบบยากเลยนะ
โดย
ก็เลยตามใจเพิ่นก็เอาไป ก็แบบคันมีเวียกก็มันไคแน่มันใกล้กันก็แบบไปๆมาๆหั้นน่ะ
โดย แต่ทางโพเพิ่นนี่อยู่บ้านเลยนะ
บ้านกุดแขนี่เด้
ไปทางหลักสามสิบห้าบ่
บ้านกุดแขนี่ ทางไปทางบ้านห้วยเมานี่
เออ อยู่หาอันกุดแค่นากระเสาะนี่บ่
โดย แม่น
อืม ก็คิดว่าไกลนะ อยู่นี่อยู่บ้านห้วยเมาแถวใกล้ๆนี่เนาะ
โดย
ก็ใครแน่ไม่ไกลไปเลย
โดย
อืม
เฮาไปก็ไม่ได้ไกล ก็ธรรมดาแหละส่ำนี้เนาะ
โดย ก็แบบเราไปเซโนนี่ล่ะ มันก็ประมาณนี้แล้ว
โดย บ้านกุดแค่
โดย
โดย
คิดฮอดก็ไปเยี่ยมเอาเนาะ
โดยเพิ่นก็
คือเพิ่นแต่งรอง แต่งดองแล้วก็แบบสิอยู่บ้านเลยบ่ หรือว่าไปหาเงินคือเก่า
ก็ที่แรกที่เพิ่นว่า อั่น สิไป อั่น สิไปลงสวนหั้นนะ แบบป้าลุงเพิ่นอยู่สวนหั้นนะ
อืม
ถ้าอยากลงสวนหั้นก็แล้วแต่สิเพิ่นดอกอะนะ
อืม
อันไหนมันแล้วเวียกทางนี้แล้วแล้วก็ตามใจเนาะ
อืมเนาะ
อืมแม่นแหละ
อือ
แต่กี้เพิ่นก็ไปไถบ่
บ่ เราก็เรียนจบนี่นะ
หากะจบนี่
โดย เราก็จบได้สองปีนี้ล่ะ
จบ ม.เจ็ด นะ
โดย ที่แรกว่า
อืม
อั่น ผู้แม่น่ะเว้าว่าสิให้ลงกรุงเทพเนาะ
อืม
ลงไปอยู่นำเอื้อยว่าเพิ่น เพิ่นว่าบ่ บ่อยากลง
อืม
ทางนั้นก็ว่าสิลง เพิ่นคันลงแหละย้านบ่ได้กันบ่ ก็บ่รู้ผู้แม่
ก็แต่ทางนั้นก็ยังไม่ลงอีก
โดย ทางนั้นก็ยังบ่ได้ลง
อืม
อยู่คนที่แรกก็ทางนั้นก็ว่า
อย่าไปไถ
สิไปไทยคือกัน <laughs> นี่ก็ให้ไป
แต่ทางนี้ก็ แต่แสดงว่าทางช่องคนที่เพิ่นนี่ย้านไม่ได้กันก็เลยอยู่เนาะโดย
โดย ย้านบ่เจอกันเด้
อืม
คันลงไปพู้นเพิ่นเนาะ
บัดนี้ก็ได้กันแล้วแล้วก็ชนกันลงไถก็สบายเนาะเบิดห่วง
โดย
ขอกันไว้แล้วล่ะว่าทีแรก
โดย พอ แล้ว
โอ้ ขอกันไว้แล้ว แล้วจักปีกว่าจั่งได้แต่งกัน
ก็ปีหนึ่งเดะ
อืมอือๆ
จบแล้วก็ขอบ่
โดย เรียนจบแบบเรียนจบเราก็ได้บ่เดือนก็ขอเลยหั้นนะ
อืม อืมฟ้าวเนาะเพิ่นก็
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> ย้านมีได้
ทีแรกว่า อั่น ผู้แม่เพิ่นเว้าว่าให้ฮอดยามเกี่ยวข้าวหั้นนะ ยามเกี่ยวข้าวแล้วจั่งว่ามาขอเพิ่นว่า
อืม
ทางนั้นเพิ่นว่าอยากได้ ว่าบ่มีคนเฮ็ดนาช่วย <chuckles>
เออ ก็เลยมาขอเอา
โดย
เออ
ทางนี้ก็เว้าว่าบ่ฟ้าว ทางนี้ก็บ่มีคน
อืม
ก็ <chuckles>
<chuckles>
แบบทางนั้นก็เพิ่นก็จะได้อะเนาะ เพิ่นฟ้าวเพิ่นมีได้ผู้หญิงก็เข้าใจเพิ่นอยู่
โดย โดย ทางนี้เพิ่นบ่ได้ผู้ชายก็ เอ้า ก็อย่ามันดอก
<laughs>
ก็เฮ็ดเฮ็ดไปนี่แหละว่ามันฮอดมื้อมันหาสิมีแล้ววะ
อืมแม่น
เนาะ
โดย
ก็ครองคอยอยู่บ่สาวลอยก็
ก็คองคอยอยู่
<laughs>
อืม หาอยู่เนาะ แต่มันยังบ่พ้อว่าซั้นซะ
โดย
โดย
อืม ก็มีแต่ว่าหาต่อไปอีก
เออ
<chuckles>
อืม
มาแล้วเพิ่นมาเองเนาะ
ต้อง แม่น มันต้องมีจักคนเนาะที่ว่าเออรับเราได้
โดย
โดย
แต่บาง สมมุติเพิ่นมา บ่แม่นเนาะ คนที่เรามักว่าซั้นซะ คันมาอยู่นำบ่ได้เดะซะ สิเฮ็ดแนวใดสาวลอย
โดย ก็ ก็ คันสมมุติแบบมาอยู่นำบ่ได้เนาะ
อืม
ก็แบบไปไปมามาหั้นแหละเนาะ เพิ่นมาอยู่นำเราบ่ได้ แต่เราก็ไปอยู่นำเพิ่นแบบ คือว่าแบบหั้นเราอยู่พู้นแล้วก็มาอยู่พี้แหน่หั้นนะ แบบยามคิดฮอดทางพี้ก็มาทางพี้หั้นนะ
โอ้
โดย
แต่ว่าหลักหลักนี่
อืม
ตั้งหลักปักฐานอยู่ทางใดบัดนี้ แบบสร้างเรือนสร้างชานอยู่ทางใดบัด
ก็แบบในใจหั้นอยากสร้างพี้แหละ คันแบบเนาะ
โอ
เป็นไปได้เนาะ
้
แต่ก็คันถ้าเพิ่นมีมาก็จำเป็นเนาะ
โดย
<chuckles>
อืม เฮ็ดแนวเนาะ
โดย
เราก็มักเพิ่น <chuckles>
ก็โอเคเนาะ
โดย
อ่า สำหรับคลิปนี้ทางเราก็มีแต่สิจบไว้เท่านี้ว่าซั้นซะ
โดย
โอ้ลมกับเพิ่นก็สิฮอดซาวนาทีแล้วทุกคนเลย มีหยังก็สิมาอัปเดตในคลิปหน้าเนาะ
โดย โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
สบายดี